สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้ป้าตุ้ยจะชวนมาทำทอดมันข้าวโพด ก่อนอื่น เราก็หั่นข้าวโพดบางๆอย่างนี้ค่ะ ข้าวโพดนี่ก็ประมาณ5ฝัก หั่นบางๆอย่างนี้นะคะ หั่นจนหมดเลย ค่ะ เครื่องปรุงก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ข้าวโพด5ฝัก หมูสับ2ขีด ไข่1ใบ แป้งทอดกรอบ2ช้อน น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำมันหอย รสดี สามเกลอค่ะ มาผสมกันเลยค่ะ ป้าก็เอาสามเกลอที่ตำแล้วใส่ลงไป ใส่พร้อมได้เลยจ้ะ หมูสับ แป้งป้าเอาไปละลายน้ำนิดนึง น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาส้ม รสดี น้ำมันหอยหน่อยนึง ตามที่บอกไว้ ไข่ จ้ะ ผสมทุกอย่าง หรือเอามือลงไปนวดเลยให้เข้ากัน เดี๋ยวนวดเสร็จ แล้วมาดูกัน ทุกอย่างผสมเรียบร้อยแล้ว แต่ป้าว่ามันใสไปนิดนึง ป้าก็เลยมาใส่แป้งเพิ่ม แล้วก็นวดอย่างนี้ค่ะ นวดให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ หมักไว้แล้วก็เอาไปเก็บในตู้เย็น ใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ 2-3 ชั่วโมง หรือว่าจะทอดเลยก็ได้แล้วแต่ค่ะ มาค่ะ มาทอดข้าวโพดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ